กล่าวจะว่าจะว่านาเขตบรรประเทศก้องจะว่ามาแต่ไร มังคลาสมเด็จเจ้ากรุงไกลกับเทวีที่ไพรยายธิดา เรียกวันก่อนอยากมาก็นี่พอก็ไง หมอบไม้ลูกที่จะไม่มีปัญหา ยังทำนันที่มาวันจากทำลายกันจะมาจัดการวิวาจับกับชาบาที่ไพร เป็นหรือตายพออย่าไม่ ลูกไม่รัก นะพ่อ เป็นหรือตายพออย่าไม่ลูกไม่รักกับเจ้าอยากเจ๊โก ที่ตัวมันโตเยอะ เสด็จพ่อเพคะอืม เสด็จพ่อเล่นดีเงินงามยังไงล่ะคะที่มอบหมายเจ้ายักษ์จะมาในลูกนี่ค่ะ เออนี่ลูกเอ้ย ไอ้ยักษ์ทำลายยักษ์ทำลายกันเนี่ยเป็น ยักษ์สองพ่อลูก ไอ้พวกนี้เป็นยักษ์มีอิทธิพล ในวันหนึ่งวันใดลูกได้แต่งงานยักษ์พวกนี้เลยพอจะเรื่องร่าหน้าบานเหมือนจานแบน แต่ลูกไม่รักมันนี่คะ รักหรือไม่รักไม่ใช่ปัญหาลูกเอ้ยคนเราแต่งกันแล้ว อยู่กินกันไปเดี๋ยวความเข้าเข้าใจเดี๋ยวความรักก็เกิดขึ้นมาเอง แต่ลูกไม่แต่งลูกต้องแต่ง ไอ้แต่งตะกาเออ แต่งไปเลยแต่งไปเลย ถ้าน้องแต่งกันจ้านได้เป็นเพื่อนเจ้าเศร้ากะ ปลอโปเก๊กจะว่าแกบอกว่าถ้าน้องได้แต่งงานจ้านได้เป็นเพื่อนเจ้าเศร้ากะเพราะว่าจ้านนี่อยู่สวยค่ะเออ อยู่สวยแต่โอ้เมียเราอยากเดมอยู่มันปีก็ฟมอยู่ แล้วกูจะเรื่องเมียกูกว่าป้า ไม่รู้ตำปลื้อนะวันแต่งงานนะ จุดเจ้าเจ้าตำปลื้อมั้งอะโอ้ตรงเจ้าจุดเลยเบี้ย เอาแบบไหนอะจุดมีสองแบบแบบที่เตะกับแบบธรรมดาเลย ใส่แบบที่เตะสวยไล่เตยเต็มค่อยเล็บกัน แล้วไปตีตามไปได้อะเนี่ยตำวันควรคลิงก็ได้ไอ้ตาล่วงตำสบายก็ได้ ไปตี แล้วจุดก็กลับต่อเลยอะต่อเป้าเสร็จนู่นเลยเปรต ไม่ต้องมาแล่งว่าพวกเปรตเด้อ พวนแล้วก็ย่อยตายว่องว่าเมียอยู่ช่วยไอ้เปรตนี่วันรอบอีตาย กูเบื่อเลวไปรอบแต่เมียทุกวันเออ แล้วจาดอาดักหน้าอาเรื่องอานั้น วันไหนกูใจลงตัดยางจักตีก้อนตีว่า พอกูไม่ให้แล้วจัดเลื่อนแก่ตายไอ้เปรต พอวันไหนกูว่าตีเดินโรงเพลงในป่ายางลดลดโซดลดลดโซด แกเปรตไปตาพวกเราก็ อืมรวนไหนกูยกไอ้ใหญ่เกี้ยนอยู่นี่ หัวได้เจ็บหัวกันบ้างเลยจำละกูเนอ กูเล่มรวนในได้บุญรำนั่งลาวเลยอย่างเกี้ยเออเออมึงไปต่อเออตบจัน จัดเปรตหน้าปัว อันวันก่อนเมื่อนบอกแล้วว่าก้าวบ้านเอาเองเอาดอกเจบ้านไปเปิดตู้บ้านเอาเองกูกี่กลานเปิดตู้ไว้เมาเหล้าจะมายืนเกี้ยเจ้าไข่กว่าเปรตอยู่ เด็กวัยรุ่นกับรถป้านเด็กวัยรุ่นว่าเจ้าไข่ควายบ้างเออ ไอ้โมว่าเจ้าไข่ควายแร่จันบนอย่างเปิดไข่เปิดเลยหนูอ่ะ พอสั่งพัวเตียวมาเตียวปั่นเดือสิดอก เออพอพัวตายก่อนซบรองเคบอกผีกาไปตีจอบตาผีวะ ไปกับเพลเดินตายเร็ว อุบันนักหน้า อันวันก่อนกันวันตรงกลางและปีแล้วพี่น้องเออ ไม่รู้ก็มาแต่ไหนก็มาว่าเพลือไม่รู้ จ้านนอนอยู่เน่งเน่งปลุกจ้านในโอก้าไปปาดบ้ามั้งแต่ก็แต่ยานการจะมาตุงเดามั้ง แต่ก่อนก็มาเดาก็รำกลองยาวก่อนดูปลงปลงชึงปลงปลงชึงปลงชึงปลงชึงปลงปลงชึงปลงชึงปลงชึงปลงปลงชึงปลงชึงปลงชึงปลง เน่งเน่งแจ๊กมาเดากูเคลียเคลียเคลีย โบกลางบ้านหัวเราไอ้นั่งตรงกลางกัน ไม่ใช่รวยเพลนี่เหยียดกู
จะมองอย่าอยู่เหน่งเออจะมองอยู่ไม่เหน่งมู่นี้แล้วมันกีดกันไกลคนที่ก็ประสบความสำเร็จ แล้วเราไม่ตุ้นนะอ๋อคนเราเวลารวยไม่จำยกแก่ตุ้น ไม่จะยกแก่ตุ้นเออมึงแหล่ตัวอันนะไปออกรายการอะไรที่คนใช้หน้ากากเหตุผลดังฟอน นี่กุยชวนมึงนี่ปาดใช้หน้ากากแกแม่ไปร้องเพลงรายการนั้นว่า ใช้หน้ากากเออไอ้ตัวอันตัวน้อยก็ร้องเพลงได้ตัวอันแต่ว่ามันดังเออหน้ากากอะไรก็ที่มันดังอยู่บางนี้เด็ก เว้นได้เกวดเต็มเม็ดหน้ากากตัวเรียนหน้ากากตัวเรียนเออ ดังแก่ตายโอ้ ร้องเพลงอะไรโจรอย่าไปหน้ากว้างเพลงอะไรเพลงที่มันอยากบึ้ง เพลงด้วยเพลงดังอะไรไอ้เทงมาเฮ เฮไอ้เทงมาเฮ เฮมาเดมาเดไอ้ร้อย หน้ากากตัวเรียน ร้อยตายวะโอ้ นี่กูว่าจวนมึงของกูหน้ากากเรียนเกี้ยว หน้ากากเรียนเกี้ยวเออว่าตื้อนี่กูใจหน้ากากเรียนเกี้ยวแต่น้อยไอ้แกปั๊มนั่นนี่ก็ใกล้โอตอบ ไปได้มาแต่ไหนไปเจอหน้ากากไม่ใช่ไปเจอก็ใกล้เรียนเกี้ยวแล้วกูไปต่อ ก็ใกล้โลเท่รอยกูต่อโลรอยอาทิตย์เบ็ดแม่ปั๊มเงาตังเกกัน ติดตั้งหัวหน้ากากเรียนเกี้ยว จำหน้ากากมาแทนได้ เออห้าวิธีรำวิธีรวยกับปวนก็มั่งว่าหน่อยโยปนีเจ็ดไปจนตายโอ้ เนี่ยจริงๆไอ้กูแรงกับเบิ้งจริงคนเรานะคนเราเกิดมาแล้วความคิดอย่าหยุดแหน่งทำไรแล้วต้องทำให้จริงก็เรียกว่าต้องบ้าก็มาจีบแล้วต้องสำเร็จอันเออไม่โบไก่ก้อง โบไก่ก้องไม่ใช่ปักทำไรหมาก็ติงต้อง บ้าแต่ไก่ก้องอย่างเดียวเลยปรากฏมันอยู่ได้เพื่อนโอ้คนไก่ก้องต้องบ้าไก่ก้องคนไก่ก้องก็ต้องบ้าไก่ก้องแล้วรวย คนทำสวนยางก็ต้องบ้าสวนยางต่อรวย คนทำสวนยางเออมันต้องบ้าสวนยางต้องบ้าสวนยางมึงว่าต้มรวยได้ อันมึงเห็นไหมคนบ้าสวนยางมึงว่าไม่ตันว่างดีว่าหลงเตะเตะเตะปลุกเมียไอ้ก็โตจอปันอย่าแบบตีบรถก้าวไปในกวนนุเบิดเบิด เกรถก้าวไปในก้องในกวนเออไปเบิดเบิดมึงว่าก้าวว่าไปตึงสวนยางพอว่างพอดี พอไปตึงแล้วมึงว่าพอเบิกว่างพอดีจอดรถตีป้างแล้วขึ้นไปยืนมันปลวกเอามือตาเววแล้วลมพัดยอดยางริงริงแล้วยืนยิ้ม ท่านโบบาต้นยาง โบบาต้นยางเออ มึงว่ากันไม่บ้าแล้วยิ้มแต่ต้นใจ แต่ผลสุดท้ายก็ได้รับความสำเร็จเราก็เอาจริงเอาจังกับการดูแลก็ปลูกก็แล้วอันคนทำไรมันต้องบายันคนเลี้ยงวัวจนนะถึงต้องบาวัวจน คนเลี้ยงวัวจนต้องบาวัวจนต้องบาวัวจนเล่มบาเปลืออ๋อเมื่อไม้คนบาวัวจนรักวัวแรงว่าโลกแล้ว วัวหลงที่จ้ามที่ที่วัวไม่ตันตื่นที่ก้าวไปตึงเปิดตูกอกวัว แกวัวไอ้ป้าไปออกกำลังกายวัวก็ไม่ใจดูว่าเคยข้ามาเรียกเบิดเบิดจะแบบตีป้างเอาหน้ามุกจุด แต่ด้วยความรักไม่โกรธอย่างรักเรียกวัวด้วยความรักไอ้โดดปอนี่ลก โดดนี่ปอ นี่ปอนี่ลกโดดว้า วัวตีบดังงักเลยอย่าไปอย่างลูกลูกลูกกับวัว โบรักวัวจนโบรักวัวจน